มีคำกล่าวไว้ว่าการวิ่งตามใครสักคนมันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นกีฬาครับ สำหรับกีฬาบางอย่างก็ไม่ได้มีแค่การวิ่งตามนะครับแต่มีการเปิด ultimate ซุ่มโจมตีวางแผนการรบอะไรก็ตามใช่ครับเรากำลังพูดถึง Electronic Sport หรือที่ใครๆเรียกว่า e-sport ก็ดูได้จากผลงานล่าสุดของทีมชาติไทยในการคว้าเหรียญทองซีเกมมาได้เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีเลยนะครับว่าอุตสาหกรรม e-sport นั้นก้าวมาไกลมากๆจากการที่เคยเป็นแค่เกมของเด็กๆและในตอนนี้มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตลาด e-sport ทั่วโลกกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตลาด e-sport นั้นมีเงินทุนหมุนเวียนทางธุรกิจทะลุ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งนับว่าเติบโตจากปี 2020 มากถึง 14.5% กันเลยทีเดียวนักกีฬา e-sport ระดับโลกอย่าง N0tail นะครับหรือว่าชื่อของเขาก็คือ Johan sundstien ผู้เล่น Dota 2 นะครับหรือว่า .A2 จากทีม OG นะฮะคือนักกีฬา e-sport ที่ทำเงินรางวัลจากการแข่งขันตลอดชีพได้สูงที่สุดในโลกนะครับโอ้โหจะรวยอะไรขนาดนั้นครับโดยได้รับค่าตัวในการแข่งขันต่อครั้งนะครับอยู่ที่ราวๆ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐโอ้โหนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าการคว้าชัยชนะในรายการใหญ่จะพารายได้เข้ากระเป๋ามากแค่ไหนก็แทบจะนับได้ว่าเป็นเป้าหมายให้เพื่อนร่วมอาชีพได้ก้าวตามราวกับว่าโลกเสรีแห่งนี้ได้ก้าวข้ามความเชื่อและค่านิยมเก่าแก่ไปได้หมดแล้วครับผม แต่ว่าพอมองกลับไปที่เพื่อนร่วมวงการที่เป็นเพศหญิงเนี่ยโอ้โหการเป็นนักกีฬา e-sport กลับไม่ได้สดใสแบบนั้นนะสิครับจากสถิติของ eSport Earnings เนี่ยมันฟ้องเราว่าในบรรดานักกีฬา e-sport เนี่ยไม่มีผู้หญิงติดอันดับ 300 ของนักกีฬาที่สร้างรายได้สูงสุดในโลกแม้แต่คนเดียวเลยนะครับที่มีผลสำรวจออกมาด้วยซ้ำนะครับว่าเกือบครึ่งของนักเล่นเกมทั่วโลกนั้นเป็นผู้หญิงนะครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยคุณผู้ชมครับโดยนักกีฬา e-sport หญิงเนี่ยในตารางทำเงินของโลกคนแรกเนี่ยอยู่ที่อันดับ 338 เลยนะครับนับว่าเป็นอันดับหนึ่งทางฝั่งหญิงซึ่งจากข้อมูลในปี 2020 เนี่ยบอกเราว่าเธอมีรายได้จากการเดินสายแข่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยรวมแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 350,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับถือเป็นยอดที่น้อยมากเลยนะครับส่วนนักกีฬา e-sport หญิงอันดับ2เนี่ยก็โผล่มาอีกทีตรงอันดับ 680 เลยนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงการ e-sport นะครับ ซึ่งนอกจากเรื่องของการกดค่าตัวเนี่ยก็ยังมีการถูกคุกคามทางเพศการกีดกันในการเข้าถึงตำแหน่งดีๆนะครับทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งคำพูดกดดันสายตากีดกันนะครับชื่นชมความสวยงามแต่ไม่มีใครยอมรับกันที่ความสามารถเลยครับมาถึงตอนนี้ก็จะเห็นว่าเราพากีฬา e-sport มาไกลกันถึงขนาดนี้แล้วครับมันจะไปได้ไกลอีกมากเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเพียงเพราะว่าเพศสภาพของเรามันไม่ตรงกันครับ